ตำแหน่งตรงบริเวณที่สายรุ้งกำลังพาดลงไป ตำแหน่งนั้นคือเป็น เส้นทางโบราณข้ามไประหว่างอำเภอเมืองลำพูนไปยังอำเภอแม่ทา ที่บ้านหนองลม และที่นั่นก็คือ กิ่วห้วยไฟ
เป็นโล่งๆเลยนะ
ป้าอย่างตีตีต้นไม้บ่ขึ้นอ่ะ
ลุงลุงขอดูหน่อยขอดูหน่อยอันนี้ลุงเจอที่ไหนก็
อันนี้ลุงได้ตีไอ้ตีหิมพระธาตุอินแขวนวัดระวังพระธาตุสายทองพระธาตุอินแขวน
มันเป็นเส้นทางกิ่วห้วยไฟอย่างไรท่านเลย
เออแม่แม่แม่สายห้วยไฟน้ำ
แม่ละ ดอย
หนองลมแถวนั้นนะครับผม
ครับหนองลมอ๋อมาจากกิ่วมันมี
ดอยปวกนั่นไหมก็
ครับผมด้วยด้วย
ดอยปวกห้วยไฟนั่นนะ
อันนี้คือสะเก็ดดาวตก
ครับครับด้วยด้วยด้วยบวกแม่นละครับ
ได้บวกแม่นแม่นแม่น
แต่ว่าลุงได้ตั้งท่านหลายหลายนักขนาด
ได้จัดหลายกันมีบ้านมุนเราจะมูขอปุจาไปเขาเขาคือกำร้อยกำร้อยเนี่ยกันเรา
อ๋อ
แม่นแม่นแม่น
เนี่ยเขามาเมาะไปถึงหมดอ่ะเรานี่ได้จากวันซืนนี่ไม่ได้
อืม
ตัง
อืม
ถ้าเป็นตังหลังวัดบ้านปางบุนะ
ครับ
อันนั้นก็นักเหมือนกันแต่หน้าเปิดเอาเจ้าบ้านเก็บไปบรรจุพระ
อ๋อ
เป็น
ธาตุหมดแต่เปิดจะเอาเก็บไว้ติดบ้านน่ะ ก้อนสองก้อนเปิดจะเอาไว้เวลาเปิดพ่อปลูกเนี่ย เปิดห้องว่าพระธาตุแก้วข้าว
อ๋อ
เพราะว่าเวลาเปิดพ่อปลูกเนี่ยเปิดเปิดจะแจกข้าวเปลือกไปก่อนเนี่ยเพราะพรุ่งนี้เปิดจะเอาไปหว่านวะ
ครับครับ ครับครับ
เปิดจะเอาเนี่ยใส่ไว้
อ๋อ
เปิดว่าถ้าวันใดนะถ้ามีอันเนี้ยแจกไว้ ผลผลิตจะได้หนัก
อ๋อเออก็ได้ยินคนเฒ่าบนบอกเหมือนกันเวลาเขามาเข้านี่นะเข้า
แมลงอย่างจะมารบกวนเนี่ยครับ
ครับ
แม่นแม่นแม่นเข้ามา
มานี่เอาเอามาตัวเขามานี่
อ๋อเข้ามา
แม่นแม่นถูกต้องอันนี้แหละครับ
ตัวก็ได้ แล้วก็มันจะแบบว่ามันจะกันนะกัน
อ๋อ อ๋อเป็น
เปิดตู้เปิดของมามากันเปิดตู้
คุณใส่กันการคุณใส่
กะ
เออ
กัน
ดาวตกเนี่ยนะ
เปิดห้องว่าพระธาตุแก้วเข้า
อันเนี้ยนะพระธาตุ
ถ้าถ้าตังบ้านปางเปิดห้องเจ้าบ้านห้องนะ
ไอ้กัน
อ๋อพระธาตุแก้วข้าว
ตู้กันผีกะผีสือผี
อ๋อ
ถ้าไปทางบ้านปาง
อย่างฮะ
เดี๋ยว
นะไปถามไปถามว่าป้ามีพระธาตุแก้วข้าวกันนะเขาจะรู้จักหมดเลย
ลุง มันปางนะ
อ่าเขาจะรู้ว่า
มันอะเปิดจื้อความจริงจื้อมันงามนะ
ลุงลุง
พระธาตุแก้วข้าว
บาง บาง คนจื้ออย่างอย่างอย่างนี้นี่นะ
อ่าพวกนินเป็น
อ่าอันนี้นะมีมอย่างลุงได้ก่อนพี่
ก็
นี่นะ
ได้ที่ไหนได้ฮะน่ะ
ได้อันนี้จะได้แถวแถวหน้าแถวแถวฮะน่ะ แถวแถวพระบ้านสายทองอ่ะมันมันจะเป็นหินเป็นก้อนคล้ายๆว่าปีเนี่ยมันจะโป่งมามันจะมีวงปีอ่ะ
ลุงปลาของดีนักนะ
มันโป่งมานะ
อืม
แล้วก็ได้มาก็เก็บเอายองไว้หิ้งพระฮะ
อ๋อ
อ่าอัน
น่ะ อันนี้อันนี้ตะโพดประซัก
เออเดี๋ยวลุงเขาถามถามขอถามความรู้หน่อย ที่พระธาตุทรายทองน่ะลุงเจอสะเก็ดดาวตกอย่างเยอะเลยเนาะ
ครับผม
แล้วลุงเอ่อแถวบนดอยแถวแถวห้านลุงเจออย่างห้อง
เอ๊ะเดี๋ยว มันจะมีอันนี้เฮาอู้กันซื่อเลย
ครับ
เปิ้นบอกให้ลุงไปคูดเอาทองอ่ะสองตีสามตีนะลุงไปพอมีแต่ละ
ตรงนี้บุญนะ
ท้องไหน
ทองคำอ่ะที่แถวแถวหาลุงพอดีมีลุงซันมีเรา
อ่ะ ลุงเชื่อเรื่องสายลุงที่ผมพูดไหม
เราได้
เบอร์
นี่มีมันมีทองคำโบราณนะ ไอ้
มันผมมีความเชื่อเรื่องสายรุ้ง
จัน
ที่ผมรู้โพสต์ใน Facebook สายรุ้งตรงที่ตรงนั้นน่ะ มันไปอย่างที่ผมเคยพูดให้ลุงฟังอะ
ก็เป็นครับ
แล้วก็ลุงจำที่แดนอารยันที่ผมพูดได้ไหม แดนอารยันก็เกี่ยวกับสายรุ้ง
นะไอ
ครับ
แถวแถวนั้นก่อนมันจะเป็นบ้านเก่าเมืองเก่า
ครับ
แล้วพอดีสงครามมาเปิ้นเปิ้น
ครับ
ก่อนมันมีตู้เซฟบ่มีธนาคารเปิ้นเก็บสมบัติเป็นทองเป็นคำกันรวมกันใส่โอ่งใส่ไหหม้อดินเนี่ยโอ่งดิน
ครับ ครับ อืมครับ
รวมกันไปฝังไว้หนี
หนีสงคราม
หนี แม่หนีสงคราม
ครับ
ถ้าเฮาบ่ตายเฮาปิกมาขุดใจ
ครับ
พอดีเปิ้นไปตั้งหน้ากัน
เพิ่นไปล้างน้ำลาวา
เปิ้นบ่ได้ปิกมากัน สามตีก่อนเปิ้นบอกเปิ้นมาเข้าฝันอันนี้นะ
อืม อ๋อ นี่เขาฝันกะ
อันนี้เข้าฝัน
อืม
มันจังจะแม่นทองแท้ไหมลุง
มันมีมันมีแตกอ่ะเพราะว่าคนแต่ก่อนเปิ้นขุดมาได้นะขนาดเปิ้นเอาใส่งูล่อมาเนี่ย
ครับ
แกนล่อหักอ่ะเพราะว่าเปิ้นมาฮื้อไง
อืม
เปิ้นมาฮื้อแล้วก็มาถึงที่วัดหน้าวัดพระธาตุสายทองอ่ะอันนั้นอันนั้นก็ห้องคิวของเงินแล้วก็แกนล่อหักเราปิกเอาใบไม้เอาอย่างโป๊กวัดปิกไปเอาล่อใหม่มาใส่ปิกมาถึงมัน
ครับ อา ครับ มาเจอ
<laughs> มันมีละ
อ๋อ
มันคล้ายๆว่ามันมันจะย้ายตีไปอ่ะ
มันเป็นตำนาน มันเป็นตำนานเรื่องเล่า อันนี้
ครับแต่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 
แต่เรื่องเล่านี่มีจริงก่อ
ฮะ
ลุงลุงชื่อลุงอย่างครับ
ลุงลุงเสม ลุงเสมครับ
ลุงเสมแล้วก็ที่ตำนานนี่เปิ้นเคยมีคนหันอย่างที่แต่ก่อ
มีมีกะ
กะ
แต่ที่เปิ้นหันนี่จะเป็นฝาชีแล้วก็คนเฒ่ามังกรได้ก็มีได้ที่ว่าลุงแก้วที่
ดอยฝาจี
ครับผม
อ๋อ
ดอยฝาชี
ครับ ครับ
แถวแถวนั้นถ้าวันดีคืนดีมันจะมีแก้วออกไปคล้ายๆมันออกแบบน้ำพุอ่ะแบบฝาชีฝาชีหงายอะไรนะ
อืม อ๋อ
มามาขึ้นเนี่ย
เปิ้นเลยฮ้องว่าดอยฝาจี
ดอยฝาชีครับ
ตรงนั้นมันมีร่องรอยของเหมือนกับพระพุทธบาท
มีมี
ตัวเอ็มเจ๊กะ
มีครับผมมีมีพระพุทธบาทตัวแล้วก็มันจะเป็นบ้านเก่าเมืองเก่าตัวแถวนั้นนะ
อ่า ครับ ครับ อ๋อ นั่นน่ะ
ครับ
ก็เป็นกิ่วห้อยไฟ
ที่เขาไปเจอถ้วยแตกอย่างมันก็มาก่อน
ครับครับผม
อ่า นั่นมัน
เออเบิ้งหม้อแตกห้วยแตกไอ้นั่นก็มีที่กิวหมูฮั่น
นั่นนั่น
อันนั้นเกี๊ยว
แล้วก็
อ๋อแล้วเป็นฮ้อกิ่วหมู
หมู
แล้วกิวหมูแล้วก็ไอ้
อ๋อ
ที่เขาไปอย่าง
หั่นหันตีหนึ่งไอ้ไอ้เด้อ
อ๋อครับ
หั่นอ่ะไปไปคูที่กรุงนี่ป้ากระดูกเลยนะเพราะว่าเปิ้น
ที่ไหนลุง
ไอ้เตียแถวแถววันออก ข้างๆกันนะอันนั้นแต่ก่อนนี่เปิ้นว่าเป็นไปเหี่ยวเก่า
ตะวันตกตะวันออก
แต่ลงข้าง
อ๋อ มันจะมีวัดห้าง
บ้านนัสลันวัลเล่บ้านจัดสรรนะนะ
บ้านจัดสรรมันจะมีวัดห่างหันจุดหนึ่ง
ครับครับผมแต่ก่อนมันจะเป็นหมู่บ้านห้างกับตรงห้าง
ตรงหันน่ะ ครับ
แล้วก็ใน
อ๋อ ตรงหันมีจุดใกล้ๆหันเจอกระดูก ขุดเจอกระดูก
เจอกระดูกเจอหม้อเจอไห
อ๋อ มันอยู่ถ้ามันจะอยู่ทางทิศตะวัน ทิศตะวัน ทิศ ทิศใต้กะ
ทิศใต้
ทิศทิศ ทิศตะวันออกเป็นดอยวัด ทิศตะวันตกเป็น เป็นทราย ทรายทอง ทิศเหนือเป็น บ้านอะไรอย่างก็
ทิศเหนือจะเป็นหนองปังน้ำพุเออน้ำพุหนองปัง
วัดห่างหนองปัง ทิศใต้จะเป็นวัดชลัน
ครับครับครับ
แถวแถวทาง ทางใต้จะเจอกระดูก
ทางวันออกของหมู่บ้านจัดสรร
อ๋อ ตะวันออกบ้านจัดสรร
บ้านจัดสรรหนทางที่ระวัง
อ๋อ
น้ำพุมาจะมาหนองปังมาแถวนั้นนะ
ครับครับครับเนี่ยเพื่อนๆถ้าสังเกตดูคลิปที่ผมเคยถ่ายทอดถ่ายเกี่ยวกับ
เบอร์เบอร์โทรผมเป็นเบอร์
เอ่อ วัด เอ่อ ดอยม่อนธาตุของที่
เอาลองไอ้
พระธาตุแถวพระธาตุทรายทองแถวแถว
บอกมา ศูนย์เก้าเก้า
พระธาตุอินแขวนแถวแถวห้วยไฟอะไรต่างๆมันมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวเนื่องกัน ข้อมูลเนี่ยผมจะได้ทยอยเขาได้รับเนี่ย ก็คือทยอยได้ไปทีละเล็กทีละน้อยเดี๋ยวถ้ายังไงอะไรยังไงเนี่ยผมจะพยายาม
อ๋อเขามี
เก็บ
พอดีไอ้
รายละเอียดให้ได้มากที่สุดแล้วก็จะลองถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมดูเพราะว่าบางทีข้อมูลอ่ะเราไม่สามารถที่ว่าเป็นสำเร็จรูปเราต้องไปประติดประต่อเป็นจิ๊กซอว์ไปทีละเปลาะเปลาะเปลาะไปอันนี้คือเรื่องราวเรื่องเล่าที่
สตางค์มันเหลือสามสิบหกบาทอะพอดีวันมันหมดอ่ะ เอาเรากด
เกี่ยวกับพระธาตุสายทองตรงนั้นแล้วก็กิ่วห้วยไฟด้วย เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ โอ้สนใจ
นั่น
แล้วก็เพิ่นเข้าฝันแล้วลุงว่าไง
เราเปิ้นว่าอันฮือไปคูดเอาทองที่หั่นมาเนอ
ครับ
เอ้ยลุงนี่ลุงสวดของปารมีสามสิทัศน์น่ะลุงระลึกชาติได้นะเปิ้นว่าแต่ก่อนนี่ไอ้
อ๋อครับ อ๋อครับ
ศพลุงมีหั่นน่ะลุงไม่พอมีกระดูกได้ละแล้วก็เปิ้นบุกก็ก็บงหมายไว้หั่นบนหัวลุงหั่นแล้วมันอยู่ปื้นกระบงหั่นเลยอ่ะ
อ๋อกะ
แล้วก็มีกระดูกคล้ายๆมีกระดูกเปิ้นว่าไอ้
อืม
ลุงรับกับคืนนะเปิ้นว่าอัน
อืม
เปิ้นว่าอันนี้มันจะว่าเฮาบ้าเฮาเพ้อเจ้อนะ
ครับ
ไอ้ เปิ้นว่าลุงอันนี้ไปไปคูดเอาของเก่าคืนเห็นเนอเปิ้นว่า
ของลุงของลุงอะเนาะ
ครับแล้วก็ลุงขึ้นไปพอบนดอยพันได้บนดอยได้ได้มีละ
อืม ครับ
ต้นไม้ไว้กะ
เปิ้นคูเออเปิ้นคูดเปิ้นหมายไปมีสะสามตีกันนะที่เปิ้นไปบอกให้คูดเอาคำเนี่ย
อืม อ๋อ อืม
ทองคำนี่นะ
กะ
ทองคำสมัยก่อนเนี่ยมันจะคล้ายๆขมิ้นอ่ะเป็นแท่งเป็นแท่งอย่างเงี้ยหรอ
อ๋อครับ
เรื่องเรื่องทองคำ
แล้ว
เหลืองแบบขมิ้นแดงนั่นอ่ะ
แล้วลุงลุงลุงพูดแบบโพสต์สักกำ
อ่ะลุงคนแบบพอลุงอีทอ่ะ <laughs> แล้วก็เออแต่มันเจอวันหน้ามันตายอ่ะ
อ๋อ วันหน้าก็ไปเก็บเอาเนี่ยนะ
แล้วก็ เฮาจวนหมู่ที่เขามีแมคโครนั้นไปขุดเอา
อืม
เขาว่าเฮา
ลุงตาตีกระดูกโครงกระดูกเนี่ยลุงเจอโครงกระดูกเนาะ
มีมีมีคง
ตอนนี้ก็มีอยู่ก่อ
มีมีมีอยู่
มันมันอยู่ตรงไหนฮะที่กระดูก
ไอ้มันที่กระดูกที่ว่าของลุงน่ะ
ครับ
เออแล้วก็มันมันมันกระจัดกระจายแล้วนะแล้วอู้ถึงว่าอันกระดูกนี่ลุงป้าจะหลายตีอ่ะหั่น
ดอยน้อยๆขวามือว่าซ้ายมือ อ๋อ
ตีอันหั่นก็มีแล้วก็อัน ปุ้นแหมไอ้ ที่กิ้วหมูอ่ะอันนั้นนี่กระดูก
ฮัลโหลครับ
กิ่วหมู
เปิ้นฝังตะกอนแล้วก็กระดูกมันจะลอยขึ้นมาเลยนะ
ผมขี้เกียจนะผมเมมาแล้วนะ
อ๋อกิ่วหมูกะ
มันจะ กิ้วหมูที่มันต้องต้องเข้าห้วยไฟก่อนเออทางแยกเข้าห้วยไฟ
มันมัน มันเข้าไป
ชื่อไอ้เกียรตินี่กะ ครับครับครับถ้าจะได้กระโทรหาเด้อ
ตรงกิ่วหมูมันมี มันมีหินกองนะ
มันมันจะมันจะไปค่าเป็นดอยอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ มันจะไปกิ่วข้ามมันแล้วก็ตั้งลายน้ำปังควายแล้วก็
อ๋อกิ่วหมู
คนก่อนนี้เปิ้นเปิ้นว่าถ้าเปิ้นตายแล้วเปิ้นเอาไปฝังฮะมันจะมีเบื้องหม้อ ของแบบ หม้อแบบของจีนน่ะหม้อสมัย
อืมแม่น
อ๋อเศษหม้อ
โบราณน่ะ ครับ
เซรามิก
เออเออนั่นน่ะหม้อ
อ๋ออันนั้นอันนั้นก็เป็นปลาจากอะ
สมัยก่อนคนเฒ่าเปิ้นว่าเป็นปลาจ้าเก่าฮะแล้วกระดูกนี่
อ๋อตรงกิ่วไฟเนี่ยนะ
แม่นละ
อ๋อครับ
เพราะว่ากระดูกถ้าฝนตกไปน้ำมันสะหน้าดินออกไปแล้วก็
ครับครับ
มันไหลไปปีละน้อยละน้อยละน้อยบัดเดี๋ยวนี้กระดูกมันเขินมันถึงหันหรอเป็น
อืมครับ อื ม
เม็ดเป็นขาวๆบอลลอนตอนแตนเนี่ยมันน่ะแม่นละ
น้อยๆนะ ตรงที่กิ่วไฟที่กิ่วหมู
กิ้วกิ้วหมู
แต่บนกิ่วหมูมันจะป้ามหินสามกอง เป็นกองกองห้ามันก็
อ๋อ
อันนั้นอันนั้นก็
อันจะใจลุ่มฮันเนอร์ที่เปียงเปียงฮันเนอร์
ครับ
จะที่หินสามกองเนี่ยข้ามไปอีน่ะ
ครับ
แล้วก็เปียงเปียงเลาะดอยขึ้นไปทางทางใต้นี่ เออแถวๆนั้นล่ะเราพอหา
เลาะดอยลงไปทางใต้
ติดดอยเลยนะกว้างพอที่เปียงเปียงมันจะมีเศษกระเบื้องเศษหม้อ
ครับ
แม่นที่เขาไปฮอนะกะ
เศษ
อ่ะใช่ละอันที่เราหัน
เศษกระดูก
ที่เขาหันอะ
อันที่เราเจอ
แล้วก็
ตรงนั้น
ปุ้นลงไปปะถ้ำพุ่นแห่งตีหนึ่ง
ที่ไหนครับ
มันเป็นสี่เหลี่ยมนี่นะลงลงไปไอ้ไอ้ดอยไอ้ไอ้
อืม
ลุงตอนนั้นลุงไปซีมดแดงเราลุงก็จะลงเลยแล้วก็ไอ้
อืม
มันเป็นสี่เหลี่ยมเราตั้งรูปมันกว้าง
กะ
ที่ใกล้พระธาตุอินแขวนแต่
อ๋อเคยหันแล้ว
จะอยู่ จะอยู่ตั้งเหนือแล้วก็อัน
พระธาตุอินแขวนจะอยู่ทางเหนือถ้ำหยัง
ที่เขาเอาลงคลิปนะกะ ที่ลงไปที่ว่าไม่เมนเมนกินน่ะไม่กินงูเหลือมเลยนะ
แล้วก็ เออแล้วก็ไอ้ลุงแหมวันหนึ่งลุงว่าเขาตอกดอกไม้ไปโปรย
บนพระธาตุอินแขวนน่ะ
อืม อ๋อทางบนพระธาตุอินแขวนนั่นกะ
ตั้งแม่ละต่อ
ขึ้นพระธาตุ
ตั้งบนตั้งเหนือตั้งเหนือ
อันคินพระธาตุอินแขวน
อืมแม่นแม่นตั้งเหนือ
ตั้งตั้งตั้งเหนือพระธาตุอินแขวน
ตรงนี้นะ
ขึ้นขึ้นห้วยไปสักหน่อยหนึ่ง
เออแม่นสักกิโลเนี่ยประมาณ
แม่นแม่นแม่น
อ๋อ
ตั้งเหนืออ๋ออันนั้นเขาลงคลิปแล้วนะ
อ๋อ โอเค
หันแล้ว
อ่าหา
อ๋อ
ไปหากันละ
ลาละอืม ต้องบอกไว้ก่อนเลยตอนนี้ผมอยู่ที่ บนเหนืออ่างเก็บน้ำแม่เมยนะครับ เป็นคล้ายๆเหมือนกับ น่าจะเป็นแม่อาวตอนแม่อาวตอนบนอะอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มันเป็นพื้นป่าพื้นที่คนละพื้นที่กับที่ แถวพระพระธาตุทรายทองคนละพื้นที่กันเลย แต่ว่าดันมาเจอกับคนในพื้นที่ของพระพระธาตุทรายทอง ซึ่งมาหา ขุดจิ้งหรีดจิ้งโก่งอะไรก็ว่าไป แล้วก็เป็นวิถีชีวิตอาชีพของเขานะครับ น่าเหลือเชื่อมากเพราะว่าขับรถ ออกมาตั้งไกลแต่เรามาเจอคนในพื้นที่ที่เรา กำลังค้นหาที่พระธาตุแถวพระธาตุทรายทอง เป็นอะไรที่เหลือเชื่อมาก ไฮโอ นาดปนไว้นี่ก้า
อ่า
<laughs>
อ๋อมันมันเข้าต้องการให้เข้าเดินไปหาลุงนี่ จะเอาข้อมูล ไอ้ที่ก็หาเต่าหิน